สวัสดีครับวันนี้มาลองต่อ เครื่อง SCT พัน ให้ทำงานสองระบบนะครับ ก็คือจะมีพัดลมสองตัว แล้วก็หลอดไฟสองอันนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมที่จะดูดอากาศ ส่วนเกินออกนะครับ ผมได้ตั้ง ตัวนี้ตั้งไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ คือตั้งให้ตัด สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ทดมาที่ ศูนย์จุดสาม นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเอา หัวเซ็นเซอร์ จี้เข้าใกล้หลอดไฟดูนะครับ ก็คือพออุณหภูมิ เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า พัดลมอีกตัวหนึ่งก็จะดูดอากาศออกนะครับ ก็คือเราจะหมุนให้พัดลมดูดอากาศออกนะครับ นี่ทำงานนะครับ นี่คืออุณหภูมิที่เกินไป สี่สิบ นะครับ พัดลมอีกตัวหนึ่งก็ อันนี้ผมจี้เข้าไปใกล้นะเลยเลยเลยไปเยอะครับ ปกติในตู้ฟักไข่จะไม่ไม่ ไม่ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ถ้าเราตั้งไอ้นั่นแล้วนะครับ อันนี้พัดลมตัวนี้ก็ ก็จะทำงานนะครับ คือเราจะตั้งให้มันดูดดูดอากาศออกนะครับ พอมาถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็จะหยุดนะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ ผมก็จะลดเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมลองทำเย็น ครับ แล้วพัดลมกับหลอดไฟทางนี้ก็ ทำงานนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมลองเอาจี้ อันนี้พอลงมาสัก สามสิบเจ็ดจุดสอง ก็จะทำงาน ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า ตัวนี้เลยจาก เลยจาก สามสิบเจ็ดจุดห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบแปด ก็จะทำงานนะครับ ที่เราทดไว้ขึ้นลง ศูนย์จุดสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะลองจี้ หัวเซ็นเซอร์จี้เข้าไปแล้ว ดู นี่ขึ้น ครับ ทำงานนะครับ ลงมาเลยครับผม ซึ่งจะเอามาใช้ในหน้าร้อนนะครับ แล้วตู้เราก็จะเป็นตู้ประหยัดไฟนะครับ ก็ทำทำเป็นอากาศ หมุนวนนะครับ หมุนวนในตู้ ซึ่ง จะใช้ฟักไข่ไก่ไข่นก อาศัยน้ำ น้ำจากไอ จากขันน้ำแก้วเดียวแค่นั้นครับ ขันเดียว ขันเดียวก็ได้ครับความชื้น ฟักไข่นกไข่ไก่นะครับ ก็คือนี้เรา ตั้งให้พัดลมดูด ดูด ดูดอุณหภูมิส่วนเกินออกนะครับ นี่ใช้ได้ครับเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งครับตัวนี้ทำงานเลยครับพัดลมนี่ทำงาน หลอดไฟจะใช้สองสองหลอดนะครับ เราลองจี้ จี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูทั้งทั้งเต็มเลยครับเนี่ยผมจี้ เวลาเสียงตัดจะดังแป๊ะ อ่าตัดละอ่านะครับ จะรับกันนั่นเลยครับ นะครับ ขอบคุณครับ นี่ผมจะเอามาฟักไข่ไก่ไข่นกนะครับ จะตีตู้ไม้อัดสิบห้ามิลนะครับ ขอบคุณครับ